ครับและนี่คือการเคลื่อนที่ด้วยเป็นการเหวี่ยงลำตัวนั่นเองนะครับ
ธรรมชาติ ซึ่งระหว่างทางทุกท่านจะได้พบเห็นกับสัตว์ป่าหลากหลายชนิดและความสวยงามของธรรมชาติ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือ อย่าทำร้ายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พบเห็น ว่ากันว่านะครับ ป่าแห่งนี้มีเทพอารักษ์คอยคุ้มครองอยู่ เอาล่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ
เอามารวมๆกันน่าจะได้
พี่พี่มันไข่เลยเหรอ เฮ้ยนี่มันไข่งูนี่หว่า
จะได้ไหมเนี่ย
อย่าไอ้หนู
เอาอีกแล้วเจ้าพวกมนุษย์ทำลายแม้กระทั่งชีวิตของงูตัวเล็กๆ ถ้างั้นพวกเจ้าจงมาเป็นลูกงูแทนสักวันก็แล้วกัน
อ่าเราจำลองการเป็นลูกงูนะครับเรียนเชิญได้เลยครับเด็กๆลุกขึ้นยืนได้เลยครับ
มาดูหมองูจับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ หมองูจะจับขึ้นมาให้ทุกท่านถ่ายรูปเลยค่ะ อืมเป็นงู งูที่พี่เลี้ยงไม่เชื่องนะคะงูเห่า